Hello class, how are you today? I hope you guys have a wonderful day today, okay? And I'm coming because I want to remind you about last time we give you some challenge question. Our teacher need to hear your voice and he need to your practice your learning skill. And then before we get started, to remind you again, I want to show you about the video again. Let's go.
Hello, class. How is everybody today? So this weekend, actually, this is our Sunday, and we went to the coast. Show them the coast.
Okay.
We went to
Right there. This is the
So we went to the ocean. We got to pick up some rocks and do some beach combing. And Hope, our youngest, who's 5, he got to play in the water. And it's a nice place to take a nice walk on the beach. So tell us what you did today.
Yes.
Okay?
And record.
And record what you guys did today. Whether it was at school or at work or having fun, reading, playing, lounging around. What did you have for breakfast?
Yeah. Practice your talking skill.
Okay, it's time to practice our English learning skills, okay?
โอเค เป็นยังไงบ้าง <laughs> ฟังที่คุณครูพูดเข้าใจไหม หรือฟังรู้เรื่องไหม หรือจับคำศัพท์อะไรได้บ้าง คำศัพท์ใหม่ๆอะไรได้บ้างเนาะ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังว่าคุณครูพูดอะไรบ้าง แล้วก็จะมาแปลให้ฟังเนาะ เริ่มต้นเลยคุณครูก็จะบอกว่า Hello class สวัสดีนักเรียนทุกคน How is everybody today? ทุกคนวันนี้เป็นยังไงบ้าง อันเนี้ยสองคำถามเนี้ยจะเป็นคำถามแบบง่ายๆที่ทุกคนตอบได้อยู่แล้ว ถูกไหม So this weekend, actually this is our Sunday and we went to the coast. หมายความว่าสุดสัปดาห์นี้จริงๆแล้วเป็นวันอาทิตย์ของพวกเรานะ แล้วเราไปที่ชายฝั่งทะเลกันมาคำว่า so เนี่ยพี่ติ๊กอยากจะอธิบายให้กับพวกเราฟังนิดนึงคือ so เนี่ยคำว่า so เนี่ยฝรั่งเขาจะใช้เวลาที่เปลี่ยนเรื่อง แต่ถ้าเราเรียนในประเทศไทยเขาจะหมายความว่าดังนั้นดังนี้หรืออะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วเขาใช้แค่แทบจะไม่มีความหมายอะไรเลยเขาแค่อยากจะเปลี่ยนจากหัวข้อหนึ่งไปเป็นอีกหัวข้อหนึ่งเท่านั้นเอง เหมือนกัน พอคุณครูถามว่าอ้าวเป็นยังไงบ้างทุกคนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เปลี่ยนเรื่องว่าเออวันเนี้ยเราเป็นวันสุดสัปดาห์ของเรานะ เป็นวันอาทิตย์ของเรานะ แล้วเราไปที่ชายฝั่งกันมาเนาะ Show them the coast. Show them the coast ก็เขาก็บอกว่าเออเนี่ยโชว์ชายฝั่งให้เขาดูหน่อยโชว์ทะเลให้เขาดูหน่อยอะไรเงี้ย We went to the ocean.
เราไปที่ทะเลกันมานะ นักเรียนมีข้อสังเกตไหม ระหว่าง the coast and the ocean, how they are different? ความแตกต่างของทั้งสองอันคืออะไร ทั้งสองอันถ้าเกิดเราไปแปลมันก็จะแปลว่าทะเลเหมือนกัน มหาสมุทรเหมือนกัน เพราะว่า coast กับ ocean เนี่ยมันจะเอาไว้ใช้เขาเรียกว่าเอาไว้ใช้กับทะเลที่เป็นทะเลน้ำลึกจริงๆอ่ะที่มันเป็นทะเลแปซิฟิกจริงๆมหาสมุทรจริงๆ ที่ไม่ใช่หาดเหมือนกับหาดพัทยาหรือหาดแม่ปิง หาดอะไรที่เป็นประเทศไทยอย่างนั้นเขาจะเรียก sea ใช่ไหม You want to go to the sea อะไรเงี้ย the sea, the sea อันนั้นที่เป็นทะเลเหมือนกันที่เราพูดถึง the sea, the sea อันนั้นก็จะเป็นทะเลเล็ก แต่ the coast and the ocean คือทะเลที่เป็นมหาสมุทรใหญ่ๆ We got to pick up some rocks and do some beachcombing. Beachcombing เห็นไหมอันนี้จะเป็นคำศัพท์ที่อเมริกันหรือคนที่เป็นอังกฤษแท้ๆ คนที่เป็นที่ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันในเขาเรียกว่าเป็น native จริงๆ ที่จะรู้คำศัพท์คำนี้ เพราะว่ามันเป็นคำที่ผสมกันของคำสองคำผสมกัน คล้ายๆกับถ้าเกิดว่าที่ประเทศนี้ที่พี่ติ๊กเจออีกคำหนึ่งก็คือ brunch ก็คือbreakfast and lunch ผสมกันเป็น brunch คือกินข้าวเช้าที่สายเกือบเที่ยงประมาณนั้น คือเหมือนวันหยุดอะแล้วเราไม่กินข้าวเช้า แต่เรามากินข้าวเกือบเที่ยงข้าวเช้าเกือบเที่ยง เขาจะเรียกว่า brunch คือ breakfast and lunch come together <laughs> อันที่นี่เขาจะมีคำประมาณนี้คือฝรั่งเขาจะชอบใช้คำพูดที่มัน short short word มากทำให้เราฟังเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง ถ้าเราไม่ได้เรียนมาก ๆ เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเขา That's why ทำไมเราถึงฟังเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ พวกเราไปเก็บก้อนหินนะ แล้วก็พวกเปลือกหอย แล้วก็สิ่งของแปลก ๆ ที่มันพัดเข้ามาตามชายฝั่งอ่ะ แล้วก็ไปเดินสำรวจกันอะไรประมาณนี้โอ้ แต่พี่ติ๊กมีความหมาย นี่พี่ติ๊กแปลความหมาย เพราะมันต้องแปลจากอังกฤษเป็นอังกฤษก่อน แล้วก็มาแปลเป็นไทยให้พวกเราฟัง มาเข้าใจขยายความให้เราเข้าใจอีกทีหนึ่ง Beachcombing is a popular activity to many people who like to spend their holidays at the seashores เห็นไหมอันนี้นะ seashore มันก็จะแปลว่าริมทะเลเหมือนกัน ริมชายหาดอะไรเงี้ย มันมีหลายคำมากที่จะใช้คำว่าริมทะเล ริมชายหาด shell driftwood อันนี้ก็พวกไม้ที่มันไหลเข้ามาตามชายฝั่งที่นี่จะมีไม้ลำใหญ่ๆ ไม้รูปร่างแปลกๆ อะไรเงี้ย แล้วก็ไหลเข้ามาที่ชายฝั่งเยอะ Sea grass ถ้าทุกคนนึกไม่ออกว่า เศษทะเลคืออะไรอย่างเงี้ย sea grass คือถ้าจะให้ความหมายจริงๆของมันคือมันจะเป็นก้อนหินก้อนเล็กๆ ที่เป็นสีนู้นสีนี้สีนั้นสีหลายๆสี ถ้าเกิดเราเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตอาจจะมีสีชมพูสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรเงี้ยที่บางทะเลบางหาดมันจะมีบางประเทศอาจจะมี อย่างที่อเมริกาจะมีที่รัฐไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ อันนั้นนะเขาจะมี sea grass แล้วมันจะสวยมาก ไม่อ่านต่อให้ทุกคนไปฝึกอ่านเองแล้วก็ลองไปแปลดูเนาะก็คือถ้าเกิดแปลจากสิ่งที่ English translate to English ทีนี้มา English translate to Thai ก็จะเป็นกิจกรรมที่ยอดนิยมสำหรับคนที่ชอบใช้เวลาในช่วงวันหยุดตามชายฝั่งทะเลเก็บเปลือกหอยเปลือกไม้แก้วทะเลอะไรเงี้ย อันเนี้ยจะเป็นคำศัพท์ที่คุณครูซาลีเขาพูดถึง Cambridge beach come beach come beach and Hope our youngest who is 5 give to play in the water and it was a nice place to take a walk on the beach ก็คือโฮปลูกชายคนเล็กของเราเนี่ยอายุ 5 ขวบได้เล่นน้ำนะ และที่เนี่ยเป็นสถานที่ดีที่จะเดินเล่นบนชายหาด ซึ่งมันเป็นหาดที่สวยมาก So tell us what you do today เห็นไหมเขาจะเปลี่ยนเรื่องละเขาเล่าให้ฟังว่าไปเที่ยวทะเลมานะ ทีนี้เขาจะเปลี่ยนเรื่องเพื่อที่จะมาถามนักเรียนอีกทีว่า So tell us what you do today what you do today บอกเราหน่อยว่าคุณทำอะไรวันนี้ เห็นไหมเขาก็จะถามละ Record what you guys did today บันทึกสิ่งที่พวกคุณว่าวันบันทึกสิ่งที่พวกคุณทำในวันนี้อีกคำหนึ่งที่ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษ หรือไม่ค่อยได้ดูหนังฟังเพลงที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ยินคำว่า guys guys เนี่ยที่นี่คนอเมริกันจะพูดเป็นประจำเลย เขาจะพูดถึงคนที่เราสนทนาด้วย เป็นคนเดียวก็ได้สองคนก็ได้สามคนก็ได้ มันจะหมายถึงพวกคุณ คุณ พวกคุณอะไรเงี้ย ถ้าคนเดียวก็คุณ ถ้าพวกคุณก็คือหลาย ๆ คน guys ก็จะเติม s ก็คือบันทึกสิ่งที่พวกคุณทำเนาะ Whatever is what at school or at work we are having fun reading playing rummaging around เห็นไหมมันจะมีคำไอ้ rummaging around อันนี้ก็เป็นคำ English แท้ ๆ ที่ถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษแบบขั้น advanced เราจะไม่ค่อยรู้เพราะมันต้องแปลจากอังกฤษเป็นอังกฤษอีกทีนึง rummaging around or rummaging about มันจะคำเดียวกันก็คือมันเป็นกิจกรรมที่คล้ายๆกับ lazy something คือแบบว่าเป็นกิจกรรมที่เราขี้เกียจขี้เกียจแล้วเราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่บ้านหรือที่ชายหาดหรือที่ไหนที่ทำแบบสัก 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยทำไม่เยอะ เห็นไหม doing very very little ก็คือทำอันนี้ก็ไปแปลดูกันเอาเองเนาะอยากให้แปลเพิ่มเพราะว่าเอกสารเนี้ยพี่ติ๊กจะที่แปลที่ทำสคริปต์ให้ทั้งหมดเนี่ย พี่ติ๊กจะแชร์ไว้ใน classroom ของเรา ถ้าใครสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มก็สามารถที่จะไปดูได้ What did you have for breakfast? เห็นไหมเขาตั้งหัวข้อให้ละ คือเขาพยายามถามคุณหลาย ๆ อย่างว่าเอ้ยคุณทำอะไรล่ะ คือคุณครูซาลิอยากให้เราเนี่ยฝึกพูด ฝึกฟัง ฝึกอ่าน ฝึกออกเสียง เพื่อที่เราจะได้ยิน คือเราอยากฟังเสียงของคุณนะ voice what is your voice, what is your pronunciation? And then it is time to practice our English learning skill เนี่ยถึงเวลาแล้วนะที่พวกเราจะต้องฝึกฝนทักษะการเรียนภาษาอังกฤษของเรา คือเขาพยายามกระตุ้นให้เราใช้ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นก็ we looking forward for to your video and your record audio record ไม่อยากจะโชว์วิดีโอก็บันทึกเป็น audio record มาก็ได้ เป็นบันทึกเสียง เพื่อที่เราจะได้ฟังเสียง แล้วพอคุณครูได้ฟังเสียง นอกจากคุณครูจะได้ฟังเสียงแล้ว คุณยังได้ฝึกพูด เพราะคุณจะต้องฝึกแล้วฝึกอีก ฝึกแล้วฝึกอีก เพราะคุณจะได้ฟังเสียงของตัวคุณเอง นั่นหมายความว่าคุณได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ เนาะ อยากให้นักเรียนเข้าใจตรงนี้วัตถุประสงค์ของการเรียนของเราตรงนี้ว่าเราอะอยากให้ฝึกเยอะๆ ถูกไหมโอเค หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเรียนในคลาสเรียนของเราเนาะ What is that?
This is a sand crab.
Sand crab?
Sand crab.
Oh, they have some life?
He has life.
Oh,
See, he's got life.
oh, yeah.
Here, oh, put your hand up.
What's that?
Put your hand up.
Oh.
Come on. Little footprints, like in Thailand. In Thailand, they have the this.
Uh-huh.
Let me take it for you.
They're right here. Okay. There he is. See that? There's two of them.
Oh, yeah.
One.
Yes.
Okay, now what we're going to do
And two.
is we're going to put them in the water.
Okay.
Okay, then you're going to watch them swim. Okay?
Okay. One and two and three. Oh, okay, good, good. Ah! <laughs> Ah! Yeah. <laughs>